นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมายาโมนูพิราเวียร์ถูกส่งถึงประเทศไทยแล้วจำนวน 50,000 คอร์สเพื่อรักษาผู้ติดเชื้อโควิด-19 ประมาณ 50,000 คน ซึ่งผู้ป่วยแต่ละคนจะได้รับยา 1 คอร์สคือ 40 เม็ดสำหรับกินวันละ 8 เม็ดเช้า 4 เม็ดเย็น 4 เม็ดระยะเวลา 5 วัน นายแพทย์สมศักดิ์ระบุว่าช่วงบ่ายวันนี้จะมีการหารือเรื่องการกระจายยาและแนวทางการใช้ยาอย่างละเอียดอีกครั้งและจะมีการศึกษาวิจัยประสิทธิภาพแบบคู่ขนานระหว่างยาโมนูพิราเวียและยาฟาวิพิราเวียเพื่อใช้ยาให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขมีแนวทางการรักษาที่ต้องเกิดการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องตามสถานการณ์ซึ่งการปรับแนวทางการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ฉบับล่าสุดจะมีการปรับเพิ่มยาโมนูพิราเวียและแพ็กซ์โลวิดในการรักษาผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง 608 เข้าไปด้วย ขณะนี้ยาโมนูพิราเวียอยู่ระหว่างการจัดทำฉลากก่อนเตรียมกระจายไปยังโรงพยาบาลต่างๆในสัปดาห์หน้าโดยคำแนะนำจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าการใช้ยาโมนูพิราเวียควรใช้ในกลุ่ม 608 คือผู้สูงอายุและกลุ่มโรคเรื้อรัง ส่วนความคืบหน้ายาแพ็กซ์โลวิดนั้นกำลังอยู่ในระหว่างการจัดทำสัญญาซื้อขายและคาดว่ายาแพ็กซ์โลวิดจะมาถึงไทยในเดือนเมษายนนี้ส่วนผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรับยาเสมอไปโดยเฉพาะยาฟาวิพิราเวียซึ่งอาจจะมีผลข้างเคียงจากตัวยาได้เช่นตาสีฟ้าผิวสีฟ้าเล็บสีฟ้าซึ่งแพทย์จะใช้ดุลยพินิจในการรักษา และถ้ามีอาการก็จะให้ยาตามอาการปกติ